ตาย
คุณครูตกจากที่สูง
เอาคุณแชมป์ KRK ตายแล้ว
มาก
โอ้ให้ตายเถอะ
โดเล็ก
พี่ก็ขอเข้าตัวพอตัวคอมนะพี่ขออนุญาตบอกมัน
อันนี้กุ้งเอากางเกงใส่
สกิลครับ
ตอนแรกว่าจะมาใส่เองเลยมาเฮ้ยเห็นนิ้วกุ้งใส่น้อยกว่าเอาไป
เอาพี่ไม่ใส่กางเกงเหรอพี่
ตอนนี้ไม่ใส่กางเกงไง วิว
ขึ้นมากันแล้วใช่ไหมเหลือกรกับ นิ้ว
ไปนิ้วกุ้งขึ้นกัน
โอเค ขึ้นทางไหนออกทางนี้
ขึ้นทางไหน อันนี้เหรอ
เออนั่น
ใจนะ
ขึ้นทางไหน
มันจะมีลาวาแล้วก็จะมี redstone อ่ะเราไม่ได้ขุดแล้วก็เดินมาเลย
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยมันจะมีเนี่ยเก็บของอะไรให้เรียบร้อยนะ
ตรงนี้
ทำลายหลักฐานด้วยฮะทำลายหลักฐาน
ทำลาย ทำลายด้วยเหรอ
โอ้โหมัน หลังคา ไปดีกว่า
ทำลายก่อนนะเรา
ไปโอ
จีจีอาร์
พี่กรณ์ไง
นั่นไหน
คือทางออกมาอยู่ข้างหลังเรา
เอาอยู่ข้างหลังเรา
งั้นเราไปกับคุณนุ้ยเลยนะ
เดี๋ยวเรา
ก็ได้
ไป
หมายถึงเดินตามเดินตาม เขาเดินตาม หมายถึงเดินตามหมายถึงเขาเดินตาม
โอเคจ้ะ เฮ้ยทางขึ้นอยู่ไหนวะ <laughs> หลงทาง
ให้ไปลงไปรับไหมคะ
ใช่ป่ะ
เจอแล้วไม่เป็นไร
นี่ไงเจอแล้ว
เย็ดเที่ยวสิ
ที่มือครับใช่ไหม
เหลือมาตินกับสตีฟพุงอ่ะ
มีแค่นั้น
คือเราต้องเล็งตัวเต็งในเกมนี้คือมีมาตินครับ กับสปอร์ตออฟพิโลแล้วก็
คนนี้เดี๋ยว
ถามเกิดอะไรขึ้นถามรายงานสถานการณ์มาด้วย
เกิดอะไรขึ้น
พีจีอะไรคะเกิดอะไรขึ้น
ที่สองทางสู้
ถาม
เจอศัตรูเหรอ
ใช่ถามไม่ใช่เห็นถามฆ่าคนได้ถามฆ่าคนได้
เจอแม็ก
ตายยังฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ทามคุณทาม
เจอแม็กกูก็
ไม่นะคุณทาม
หนู ผมกลับไปโลก
มาถามในตัวเต็งทีมเรานายห้ามตาย
ไม่ทหารนี่ที่รันเจอ
มันมีสองคนว่ะ
เรารีบ กลับไปหาคุณทามดีกว่านะ
ไปหาทามไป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 
ก่อนเร็ววิ่ง
ครับ
ไปไปไปเร่งเร่งเร่ง
ออก มาแล้วออกมาเลย
ไปไปไปสู้ศูนย์
สองคนนั้นออก
ใส่ครบ
ศูนย์
เธอไปแล้ว
ไหมครับครบไหมไปแล้ว
ขอโต๊ะครับ
ไม่ครบไม่ครบขาดกางเกง
ครับครับโต๊ะครับ
ครับ
แต่ไม่มีเหล็กอ่ะ
ก่อนเอากางเกงเราไปไหมก่อนมาใส่มุกเอากางเกง
มีเหล็ก
ไม่
เราไป
มีเหล็กครับ
ไม่เป็นอ๋อก็ได้ก็ได้
ทำหน่อยโต๊ะหน่อยครับหน่อย
แดกกางเกงกันใส่เด็ดขี้
ไปก่อนไป
มีโต๊ะครับไม่ตั้งมีเหล็กอยู่ 17
รีบไปหาคุณทามรีบไปหาคุณทาม
ตัวค้าเหรอตัวค้าไม่เจอัน
นั่นแหละหนุ่ย
คุณทามห้ามตายนะคุณทาม
ใครเอา
อ๋อ
วันละทาม
มอง
ไอ้นี่ดูดี
นี่มีเรือของอันนี้อยู่อันนึง
อะไรบ้าง พี่รันเปียวพี่รันเปียวนี่ก่อนพี่
ไอ้จ๋า
นี่ก่อน
เดี๋ยวเราสไลด์ไปแล้วเราสไลด์ไปแล้ว
ที่ขาดหมวกใช่ปะ ไปด้วย
ไปข้างหน้ามี border ดิ
ข้างหน้าใครคะ
คุณว่าอะไร
นะ border ระวัง border ด้วยนะ
ค่ะ ว่าไง
โอ้สองคนนั้นกันอยู่แล้ว
ดิบดิบพี่ดิบกู้ไม่ได้
ฟัง
นิวคุงว่าไงเอ่ย
เรือดิฟ
เอา ก่อน
เอ้ยแอปเปิลทองนิวคุงต้องการแอปเปิลทองไหมลูก
เดี๋ยว มาปิดทางนี่ว่า คือผมมาปิดทางเราต้องไปทางนึงตอนนี้ border ข้างใน border
โหเขาหาบอลนะ
มาครับเรามาปิดทาง
เนวิเกเตอร์สี่
ศูนย์เหรอ 0 0ถ้าศูนย์ต้องมาทำมาปะ
สูบไปมันไม่ใช่เราสูบไปนู้น
ขออนุญาตกิน
เดี๋ยวนะนิวคุงตะกี้โยนอะไรให้เราบ้างอะ
หมอครับเดี๋ยว
หมวกอย่างเดียวเนาะโอเค
เดี๋ยว ทาง
เฮ้ยเฮ้ยผมเจอไอ้ประตูของฝั่งอื่นว่ะ
ระวังระวัง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ถามหน่อยถามวางได้วางอะไรลอยอยู่บนน้ำไหม
ใช่ได้วางอะไรเฮ้ยใครเฮ้ยใคร
เฮ้ยสีเหลือง
เหลือง
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง สีเหลือง คนเดียวหรือ
ไปเลยเอาเลย
เขา
ประเด็นคือไม่
เอาเรือแตกไอ้ที่ไหน
มีเรือ
ผมไม่มีอาหารมา
อยู่ตรงไหนนะ
แล้วมาเก็บไปทอง รับเปียวระวัง
หลังหลังหลังก่อน
ฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์ลุมลุม
ลุม ลุมลุมลุม
ลุม ติดระเบียบตีข้างล่างข้างล่างใต้ตีน
ลุมตื้ม
เออ
border border ระวัง border
นี่ บิ๊กเข้าไปเข้าไปใน border ถ้าเกิดไม่ตายอะพาเข้าไปใน border
ยากเนาะ
อย่าให้มันขึ้นบกอย่าให้ขึ้นบก
ตอนนี้เจอใครอะที่เหลือง
เฮ้ยชิบหายแล้ว
มันหนีแล้วหนีแล้ว
ได้
ที่เหลืองตอนนี้เจอใครครับ
เออดี
เจอฟาเรนไฮต์
ฟ้าดีฟ้าอะไรนะฮะ
มีเก็บ
ฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์ฟาเรนไฮต์
ไปไฮ อยู่น่าจะมีใคร
เฮ้ยเลือดเหลือสองอ่ะ
ทำไมเขามาอยู่คนเดียว
ผมอะ
เดี๋ยว เรากลับกันดีกว่าเราย้ายทีมกันดีกว่า
ไปกลับไปดีกว่า
แต่ถ้า
ดูซิว่าเขาเผาอะไรค้างไว้
เอ้ยเดี๋ยวทีมสีเหลืองแสดงว่าคุณซีโร่น่าจะอยู่ใกล้ๆเอ้ยทองได้
ได้
เอาแอปเปิ้ลเลยใครเลือดน้อยให้กินเลย
หยิบมาแล้วหยิบมา
ใครเลือดน้อยใครเลือดน้อยบอกมา
คุณ นุ้ยคุณนุ้ย
นี่แหละเลื่อนน้อย
นุ้ยเหรอนุ้ย
ไม่เจอศึกหนักอะไร
โอเคนุ้ยเอาไป โยนให้แล้วโยนให้แล้ว
ไม่คือผมขับเฉียดหัวเขาไงก็โดน
ลุงมิกนี่ก็หลุดเข้าหลุดออก
เราว่าเรารีบไปดีกว่านะถ้าเกิดว่าไม่
เขาเกิดว่าเขากลับ
มี
ไม่มี
มา
เขาต้องเรียกพวกอะ
เร็วเข้าเร็วเข้า
และอย่างทีมสีเหลืองอย่างทีมอันตรายเนี่ยซีโร่เนี่ย
สี่
ซีโร่
แม็กไม่กรอบเพชรไม่กรอบเพชรกระบอกเพชร คือฟูเพชรเกือบฟูทั้งสองละทีมสีเขียวผมไม่เจอมัน แต่มันเข้า
ระวัง skeleton ไปทางไหนคะทางนี้เหรอ
ออกไม้ไหมพี่ไหมครับเรือไม่มียอมแล้ว
ไม่เป็นไรใกล้ถึงฝั่งแล้ว กิน ได้
skeleton เห็นเราแล้ว
ทองไปแล้วใช่ไหม
ไม่เห็น ไม่เห็น
เฮ้ยอุ้ยระวัง
มีธนู
มีลูกธนูไม่มีธนู
มีหนูมีลูกธนู แต่ต้องการใยอีกอันหนึ่งเพื่อสร้างลูกธนู เอ้ยที่ยิงธนู
เนี่ยคุณทวันไป ทำแทนเลย ขาดโป๊ะ
ตกใจมากตะกี้เจอคนเขานึกว่าเขาจะตีเราตายซะแล้ว
โอเคเดี๋ยวกุ้งเลือดยังโอเคอยู่เนาะเลือดครึ่
รีบไปหารีบไปรวมกับทามดีกว่า
งแถบ
ผมใส่เมนที่
เดี๋ยวผมว่าเวลาเด็กลงมาหาแร่ดีไหมเดี๋ยวพี่นิวอยู่ไหน
เมน ไม่ได้ ลงล่างมาแล้ว
เราจะเป็นพวก
มีอยู่
ถนัดสายในน้ำมากกว่าไม่รู้ทำไม
ใส่ได้นะ
ชอบอยู่ในน้ำ พี่ไปกับพี่ครูบ่อยใช่ไหม ภาษาผมเป็น
ไม่เชี ยไม่เชียใจเย็น เดี๋ยวทีมชมพูหรือทีมเดียวเหรอ ไอ้12 ไทม์เมื่อกี้เลือดลดเหรอ
เล่นรถไปนิดนึงโดนสเกลยิงผมไม่มีอาหาร
อ๋อโอเค
เราเอาไงต่อลงไหม
โอ้โหทีมชมพูนะฮะ
เดี๋ยวทำทางลงแล้ว
ต้องมีคนเฝ้าข้างบนคนหนึ่งด้วยนะ
ตรงนั้นมันเดี๋ยวดาวปกติดาวได้อยู่บนพื้น เห็นนั้นตรงนั้น ไม่น่าใช่ดาว
ต้องหา
ที่นี่ ตอนนี้ไปไหนครับ
อย่า
226
2 x 2 2 2 1
ลบ
แล้วก็ไม่บวกครับบวก227แล้วก็
บวก
Z 108
นิ้วกุ้ง
อ๋อเพื่อ
หาทองเพิ่มอ่ะเราจะได้เลือดเต็มกันทุกคนอ่ะ
มีให้คนอยู่ข้างบน2คนนะฮะไปดู
เดี๋ยวด้านล่างเราลงเองลงไปปักไฟ
เรา ใช่
เราล่วงลงมาแล้ว
อยู่ข้างบนไป ระวังนะ อย่าปักไฟนะ
เจอเหล็ก
เดี๋ยวหนูขุดให้ค่ะ
เฮ้ย border โอ้โห border เห็นแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
มา มาไวมาก
border มาเหรอ
นี่ขุดนะขึ้นก่อนก็ได้
ครับ เดี๋ยวนะหนู วางให้
เราอะไรไป support ไม่ถึงว่าสายบู๊หรอก
ไปต่อเลยไหมหรือยังไงคะ
ขึ้นก่อนนะ
ขอสูงๆได้ไหมตอนนี้ว่าผมไม่มีงานละ
อาหารไม่มีด้วยเหรอการข้ามเราตาม
ไปไปไป
ศูนย์ศูนย์ด้วยเหรอเรือ
เรือ เอาไม้ไหมเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวใครชุดก่อนไม่เต็มบ้างเดี๋ยว
หนูค่ะ
ครับเตาเผาให้
เวลา
ส่วนละไม่มีเวล
อ่ะ เรือ
เดี๋ยวรอของเผาก่อนพี่
ทำไม creeper มองหน้าพี่อย่างนั้นล่ะ <laughs>
ทีมที่ค่อนข้าง
เดี๋ยว
safe โอ้โห
ไปแล้ว
ยาลาไหนจ้ะ
บอล
save ไปเลยเลยวะอย่านอกก้า
ตอนดิบพี่ดิบดิบ
creeper creeper creeper
ดิบ
สองคนนั้นนะ
ในทีมตอนนี้เลือดนิวคุงน้อยเนาะนิวคุงต้องระวังนะ
มันลดเร็วมาก
เอ้าคนนั้นนะ
เออพี่ ผมสามารถได้
เอาคนตกแล้วอะ
ฝนตกแล้ว
น้อย
เรามีเหล็กอยู่5อันในตัวค่ะ
เปอร์ได้ เปอร์อยู่ตรงนั้น
ครับ ครับครับก่อน
เดี๋ยวครับรองเท้าเลยเนาะ
แต่รอพวกเขาก่อนดีกว่าอยู่กันเป็นกลุ่มโอเคกว่า
โอเคค่ะเหลือกางเกงค่ะ อาจจะอันนี้มันเรือ
เห็น creeper แล้วเห็น creeper แล้วอยากตบมากเลยตอน
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้ว
รออาหารนะ
ตอนนี้ก็จะเหลือสาว
จะเผาเพื่อตัวทำด้วย
รออาหารเนาะ
ตอนนี้สาวๆในกลุ่มก็จะเหลือแค่2 คนเท่าไหร่
มันฮาเลมนะพี่ เดี๋ยว
อะอะไร
ตอนนี้ทีมที่ครบก็มีทีมเรากับทีมน้ำเงินเข้มเนาะ
สีเหลืองด้วยเปล่าสีเหลืองด้วยเปล่า
ทีมเราทีม สีเหลืองตายมาโจไงมาโจตายวาเลนไทน์ก็เกือบตายโอ้โห
ก็สีแดงสีแดงก็ครบ
สีแดงครบด้วยอุ้
อ้าวทำไมสีชมพู
ยสีแดงไม่ธรรมดาสีแดงไม่ธรรมดาจริง
แดงเซฟก็เซฟ
คิดสิ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาตินเขาโดนตีค่ะ
ใช่ครับพี่
มาตี
โดนตีไม่ก็แหลกนะ
เขาใคร
แล้วเขาก็หายไป
มีเขาตาย
สีฟ้ากับ
ฮะ
สีน้ำเงินแค่ขจัง
ฮะ
อ้าว
ฮะ
อ้าว
ฮะ
อ้าวอ้าว
ฮะ
สีแดงพอ
อ้าว
อ้าว เฮ้ยสีเหลืองด้วยนะประเด็น
มาเป็นลา
เรา
แสดงว่าโอ้โหพูดอย่างนี้ ก็แสดงว่าล่อให้เสือมาหาเราอะดิ
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวผมวิ่ง
เขายัง คุณขึ้นไปดูเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลย
อย่าเอาเรือ
สีเขียวใกล้สีเขียว
สีเขียวกันสีเขียว
กลับเลยนะ
ได้ถึงบ้านไฟทอง เนื้อเผาหมดแล้วค่ะเผาหมดแล้ว
ตอนนี้
ตอนนี้ต้องหาทางมันเขาจะทำเหรอ
สีฟ้าไม่ enchant เหรอ ฮะ
อยู่สูงคนเดียวละ
โอเคต้องไปหาคุณทาม
ผมว่าอยู่ข้างขวา
เจอมัน
ขึ้นเรือครับ ขึ้นเรือเลย
ด้านหลัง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 
อะไรด้านหลัง
ด้านหลังใครเดินมา
หนีหนีหนีแล้วเดี๋ยวหนีหมดเลย หนีหนีหนีพยายามเลี่ยงให้ได้ไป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 
สองคนนะ
เอาชิบหายแล้ว
ก้อนเอ้ย เราก็เป็นก้อนเรือ
เป็นเรือเขาหายไปไหนหมด
ไปโบกไปโบกไปโบก
ข้างหลังเห็นมีอะไรข้างหลังเห็นมีอะไรเลย
สองคนตะเกียสองคนก้อน
เหรอไม่เห็น
เลยครับ
ดาบนี่ enchant ค่ะดาบ enchant เห็นมากับตา หนีค่ะ
สีอะไรอ่ะเดี๋ยว
ผมไม่รู้แต่ที่รู้เข้ามาเยอะ
เห็นสองคนค่ะในที่เราเห็นคือเห็นสองคน
เลี่ยงดีกว่าอย่าไปบุก
โคตรกลัวกลัว
จะต้องเล่นไหนผ่าน
พยายามรวมตัวให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งบุกอะไร
พยายามวิ่งมาประมาณx 200 200 200กว่าบวกอ่ะแล้วก็
ของ
อันนี้
ยังไม่ค่อย
50แล้ว
โอเคเดี๋ยวกำลังไปหา ได้ไม่นาน
ของเรา
น่ากลัวมากอ่ะตะเกีย แบบเขากำลังแบบ
เปียวก็ยืนขา แล้วเปียวก็ยืนขาแข็งด้วย
เขากำลังวางโต๊ะค้าเลยอ่ะ
ขาแข็งอยู่
เขากำลังวางโต๊ะค้าแล้วมองมาแบบ
หลังเนี่ยผมนี่
สีอะไรอะครับ
ไม่เห็นสีค่ะไม่เห็นชื่อเห็นแค่ว่ามีสองคน ชุด enchant คนนึง
นี่หลอกนี่หลอกไม่เชื่อ
นี่หลอกใช่ มันตายแล้วนี่
นี่หลอกนี่หลอก
ไอ้แม่คิดว่าไม่ตายไม่ใช่
เขายังตายหลอก
ลืม
เรื่องเปลี่ยน
หลอกเหมือนกัน
อะไรนะคะ
ใช่เรา
หนูไม่ค่อยได้ยิน
มันจะเป็นใครไปคนที่เดินมา
ว่าไม่ใครไม่ใช่พอเห็นไหม
โอเคผมกำลังไป
ไม่เห็นไม่ชัดเห็นแค่ ผมเหลืองๆอะค่ะ
ผมเหลือง
ผมเหลือง
ซ่า มีคนเดียวแล้ว
คุณนั่นก็ แต่ที่ดีอ่ะ
ไม่แน่ใจเห็นแค่ผมเหลืองๆเลือดลด
โดน
โอ้ยเลือดลดตกจากที่สูง แย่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 มาก
ระวังนะเป็น
ต้อง
เอ้าหายไปไหนหมด
นี่ กดชิป
มาแล้วมา เดินน่ะ
ไหนมาไหน
อยู่ไหนตอนนั้นอยู่ที่ ขอพี่กิน
คือ ตามผมมาแล้วกันผมจะพาไปพิกัดร้อยเจอกันที่พิกัดร้อย
ร้อยร้อยนี่
ร้อยร้อยนะ
ร้อยร้อยที่มันเป็นช็อกโกแลตป่ะ
X 100 Z 100 X 100 Z 100
ใช่ เรียน
โอ้โหนี่ต้องการต้องหาทองเพิ่มเนี่ยเพื่อให้ทุกคนเลือดเต็มอ่ะในทีมมันจะได้เปรียบมากกว่า
ขาดทองอีก8อ่ะ
ใช่เราต้องไปขุดทองเพิ่ม
ไป คือ X 100นะครับเอ้ย X 100นะทางแล้วก็ Z ลบ100
ขาดทอง7สิไม่ใช่8
เดี๋ยวเจอคน
คนไหน
ตาม
โอ้ทอง
โอ้ยทาน
โดนอะไร มีอะไรทำข้างล่าง
เอาขอแอปเปิ้ลทีเอาให้นิ้วคุ้งก่อนนิ้วคุ้งเลือดน้อย
ไอ้นี่เลยให้ใครอีกคนนะ
หนูค่ะ
น้อย
ได้ใครจะใช้ที่บ้าง
โอ้โห
ก็ไม่รู้ตำแหน่งขอที่ไหนมีฟินบ้าง
ฟินผมฟินผมมีนะ
ขอหน่อยเลย
ฟินช่วงนี้ปั๊มฟินรอดีไหม
โอ้วันหนึ่งปั๊ม
หนูมี lapis อยู่นะ
อินไมเพลงเอาเลย ลองแป๊บ
ผมทำลูกธนูเพราะว่าตอนนี้ผม
หนูมีลูกธนูค่ะเอาป่ะ
ไม่ได้ฟิตเลยวะ
นะครับ
ก่อนเรามีไอ้นั่นอยู่นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อะไร
ไอ้ที่มันเป็นปริ้นอ่ะเออ
เนี่ยได้ฟิต
นี่นะเอาปริ้นไป ลูกธนูใครจะเอาคะ
เก็บไป
ใครจะเอา
คือต้องการเหล็ก
เหล็กมี6อันค่ะ
ไม่ใช่อะไร
ด้านหลังค่ะ
เหล็กมีหนึ่ง
หนูครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเรา
หรือเปล่าเมื่อกี้อ้าว
เดี๋ยวเราดูให้นะว่ามีใครมาหรือเปล่า
ขอลูกธนูหน่อยครับ
ลูกธนูเหรอ
เฮ้ยโอ้ยตกใจ
อุ้ยนี่มันไก่ขอโทษโยนไก่ <laughs> เอาไก่ขึ้นมาทีขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดูพยายามดูให้เดี๋ยวพยายามดูให้ว่ามีใครมาไหม
พิมพ์แบบดีไม่ผิดกฎเหรอ
แบบไหน
พี่พิมพ์อ่ะ
จะไม่ผิดน่าจะเป็นเหมือนแบบเกียนครับ
อ๋อมันก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่ปั่นป่วนได้เนาะ
นอน พี่มี
ใครเอาต้องการลาปิดไหมมีเปล่า
เอ๊ะใครขัดผมว่าไงอะผมมีมาเดี๋ยวละ
ขาดอะไรนะ
แบบที่
โอเค เจอกันใหม่ข้างหน้านะกันนะฮะสำหรับ season ที่ episode ที่ 4 ไม่ใช่ season